สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนจ้าสำหรับวันนี้มาเจอกับเอ็มอีกแล้วค่ะ กับพอยยันค่ะ กับช่อง
บีเอ็ม Channel ครับผมมื้อนี้ชวนพี่ชวนน้องกินตำบักถั่ว
บี เอ็ม Channel ค่ะ ตำบักถั่ว
แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ธรรมดาว่า
ทอดปลาทูค่ะพี่น้องค่ะ
อืม มื้อนี้เอาแบบกินง่ายๆเนาะ
แมนค่ะ
ตำบักถั่วกับทอดปลาทูคอหักพี่น้อง
แมน <laughs> เป็นหยังคือว่าปลาทูคอหัก
บ่รู้คือกันเพิ่นว่าอู้ปลาทูก็ตัวใหญ่
อืม ปลาทูคอหักเพราะว่าเข่งมันน้อยเพิ่นก็เลยต้องหักคอมันใส่นะคะ
อืม
พี่น้อง
เขาเจ้าคือบ่เฮ็ดให้เข่งใหญ่
บ่บ่รู้คือกันอัน
อืม
<laughs>
บ่มาตรฐานเลย
ก็สร้างเพิ่นดอกเรา
กับข้าวร้อนร้อนยังบ่ทันได้ทันได้จกอยู่เลยนึ่งมาใหม่ๆ
แม่นค่ะ โอ้มื้อนี้ได้ผักอันนี้พร้อมนะคะ พี่น้องผักติ๋วอ่อน
ผักติ้วมียอดงามๆพี่น้อง
อืม มาเด้อค่ะกินข้าวนำกันค่ะ
พอดีย่างข้ามทางพอดีพอดีเพิ่นเอิ้นซื้อบักถั่วพอดีได้กับข้าวพี่น้อง
บักถั่วบ้านเรา
ตำบักถั่วอีกแล้ว
อืม
ของมักเด้อตำบักถั่วมาครับชวนพี่ชวนน้องกินข้าวแซ่บๆนำกันอื้อหือ
ตำบักถั่วทอดปลาทู
อืม
อืมผักอีตู
หือผักคุณตู่
อืม
คอหักบ่เบิ่ง
อืม
อื้อหือ
ปลาทูทอดอืมวงบินต่ำก็ได้เนาะ
อืมหลายคัก
อืมอืมยอดบักอื้อครับพี่น้องผักลวก
เป็นหยังที่เข้ากันเนาะ
อืม
ตำบักถั่วทอดปลาทูพี่น้อง
กินข้าวตอนเช้า
คำโปมด้วยครับ จักบาท
หือ
บักถั่วมาจักบาท
บักถั่วมัดละสิบบาทพี่น้อง
อืม
มัดบักใหญ่หนึ่ง
ข้อยว่ามัดละซาว
อืม <chuckles>
มัดละสิบบาทมัดบักใหญ่พี่น้อง
เพิ่นปลูกเอง
อืมอ๋อเพิ่นปลูกเองบ่อืม
บ้านเรา
อืม
เพิ่นขี่มอไซค์เลาะขาย
พอซื้อเนาะ
อืม
ปลูกเองเพื่อสิได้กิน เพื่อเป็นหมาก สู้กับงัวว่าซั่น
ของยายหาก็ออกมาค่ะ
เผลอๆงัวได้กินก่อนคนปลูก <laughs>
อืม หอมบักอึก็แซ่บ
ผักหยัง ผักไชยา
คะน้าอืม คะน้ามาเล
คะน้ามาเล
อืม ใบผงชูรส หลายชื่อคักใบอัน
อืม ใบไชยาคะน้ามาเลผงชูรส
กิน
อืม อืม
อืม หวาน
อืมขนุนมา
อืม อ้วนคัก อืม ปลาทูอ้วน อะ
แพงคักเนาะ หมายถึงว่าเจ้าน่ะแพงโตมันคักเนาะ บ่แม่นว่าแพงข้อยได้อุ้ย มันคือหยังวะ อุ้ยเมื่อกี้ข้อยกินไปเบิดหัว คือ <laughs> คือโตหยังพี่น้องได้ปลาทู
มันก็อาหารของมันแหละเนาะ
อุ้ยเมื่อกี้ข้อยกินไปเบิดหัวเลย
อืม จะเป็นหยังอาหารทะเล
อ๋อ
อืม คล้ายกับกั้งทะเลเลยนั่นน่ะ
แม่นวะ
อืม
กินบ่
อืม
เอ้า
กั้งน้อย
แซ่บคือเก่าพี่น้อง แซ่บเสย อืม
ไข่
อืมมีไข่ด้วย
อืม ปลาทูไข่ บ่ต้องกินดอกเจ้า
ดีมาก
ข้อยรู้ว่าเลาบ่กิน
อืม
นั่งอยู่นี่นกฮ้องดีดีพี่น้อง
นกหลาย
อืม เพิ่นมาเฮ็ดรังอยู่ กินข้าวนี่ขาดผักบ่ได้เนาะ
อืม อืมอ๋อเดืองเดือง
อืม ลมเย็น
มี F มี เอฟ ซี ต่างประเทศเพิ่นว่า กินคือหมูแท้เพิ่นว่า <laughs> มันแซ่บเนาะ <laughs> เพิ่นคอมเมนต์ว่ากินคือหมูครับว่ามันแซ่บเนาะอืมของแซ่บเลย
แซ่บคือคาย
อืม มันขม กินน้ำนัวมัน อื้อหือ โอ้ย อื้อหือ เตียง อื้อหือ
เอา จัดการเองกลาง แซ่บปะคะอืม
อืม
ขอบคุณค่ะ
สะอึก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 อยู่ เอาน้ำมาข่อยแหน่ก็ว่าได้ดอก อื้อหือ
แล้วเรียบร้อยข้าวเช้าเรา
เอาครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็แซ่บบักคักตำบักถั่วกับ ปิ้งปลาทูทอด
ทอด ปิ้งปลาทูทอด ปลาทูทอดค่ะพี่น้อง
อืม กับปลาทูทอด
เออ <chuckles>
ปิ้งแล้วยังมาทอดอีกบ่แม่นกับปลาทูทอดพี่น้อง
อืม
แซ่บๆนำกันนะครับ ก่อนไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
แม่น
ฝากพี่ฝากน้องนะครับเป็นกำลังแรงใจให้กับช่อง บี เอ็ม Channel ในเด้อครับ ซอยกดไลค์กดแชร์
กดติดตามนะคะ
เนาะ
อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องจ๋าฝากแหน่เด้อค่ะ
อืม
เป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อ การติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า
แม่นครับเพื่อได้เฮ็ด คลิป
ต่อ ๆ ไป
ต่อๆไปมีก็
เป็นกำลังใจให้เรานำเด้อ
อืม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ